น้องบัวของพวกเราค่ะทุกคน สู้ต่อไป แต่ก็รักลูก
แม่อยู่นำบักหลามาตั้งแต่ปีแรก รู้มาจนฮอดมื้อนี้สี่ปีสามฤดูกาลสิบ่ฮักบ่แพงบ่อยู่บ่ฮอดปานนี้ดอกแต่ว่าแม่บ่ค่อยได้เข้ามาหาลูก แม่บ่ค่อยได้เข้ามาคุยมานั่นนำ เบิ่งอยู่ห่างๆแต่แม่ก็ฮักเด้อลูกเด้อ ถ้ามื้อนี้เป็นป้าไป มาแพงก็ได้มีแต่เทื่อหนึ่งเทื่อเดียว
หนูหนูเอาปากกา อะไรคือหนูเอาปากกาไหนอยู่ หนูจะรู้หนูจะรู้
ว่าท่านได้ใจบาทด้วย ผู้ใดว่าท่านใดก็ต่อแถวอีกสองเที่ยก็ได้เด้อผู้ใดได้บ่นั่นก็ได้ ได้แล้วอย่าเฝ้าหนีเด้อได้แล้วอย่าเฝ้าหนี หัวหน้านกสิแจกอีกผู้ละสองร้อย
อันนั้นได้หลายนั่น
หัวหน้าแพ้สิเอาขึ้นผู้ละร้อย
เอาแถวดีๆหน่อย